ยนนา นึกว่าหมาแม่มันมานมสี่เต้าเลยแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พี่เห็นพี่โอ๊ยตายตกใจเลย
ค่ะ
พอตกใจเสร็จปุ๊บเนี่ยตกใจเสร็จรู้แล้วว่าหมอคนนี้การทำศัลยกรรมมันอยู่ที่ดวงด้วยอยู่ที่ฝีมือด้วยพอทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเนื้อกล้ามเนื้อมันจะรัดเข้ามายังไงเราไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ต้องไปให้หมอตั้มค่ะ โรงพยาบาลเดชาเป็นคนแก้
อืม
ไปดูได้เลยหมอตั้มเนี่ยหมอตั้มที่โรงพยาบาลเดชา เป็นหมอที่ทำนมสวยที่สุดในโลก
ในโลกเลย ค่ะ
พี่บอกเลยนะว่า ฝรั่งกระทงกระเทยที่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ที่ทำแล้วพี่นาทำแล้วเสียมาหาหมอตั้มหมดเลย
แก้ให้
มาหาหมอตั้มหมอตั้มแก้ให้หมดทุกคนและอีหมาแม่ลูกอ่อนนมสี่เต้าเนี่ยต้องเรียกหมอตั้มมาแก้พอแล้วแก้เสร็จแล้วเป็นยังไงรู้ป่ะหนูจะไล่ฟัง
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ
คือนมอย่างนี้ใช่ไหมนมเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะต้องผ่าฐานนมตรงนี้ทิ้งทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ผ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ
เพื่อจะต้องตัดเนื้อตัดหนังตัดอะไรทุกอย่างทิ้ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไอ้ก้อนสองก้อนเนี่ยต้องเลาะใหม่ออกมาใหม่หมดเลย
ค่ะ
นี่คือการทำศัลยกรรมแบบไม่เก่ง
ค่ะ
แล้วหมอตั้มทำออกมานะครับบอกเลยว่านมสวยเลย นมสวยเลยแต่ว่าหมอตั้มเป็นคนแก้นะเป็นคนแก้เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแผลเป็นรูป
ค่ะ อืม
เนี่ยค้อนเคียวอยู่ตรงเนี้ยเกี่ยวอยู่กันอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมเนี่ยมันจะต้อง
อืม ค่ะ
ทำที่หมอดีๆเท่านั้น
อืม
นะคะอย่าไปทำกับหมอไม่ดี
ก็ต้องดูว่าเราเองเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ต้องเลือกเขาเรียกว่าอะไรคลินิกศัลยกรรมหรือว่าโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือแล้วก็ได้การยอมรับนะคะ
ค่ะ
และอีกอันหนึงเลยต้องบอกว่า ต้องเลือก คลินิกที่เขามีการเขาเรียกว่าอะไรอะดูแลรักษาหลังทำด้วย จะได้ เวลาเกิดเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้แก้ปัญหาให้เรา
เขาบอกอยากทำตาสองชั้นแล้วค่ะที่ไหนดีก็อย่างที่บอกนะคะเมโกะนะคะเมโกะแล้วก็จะมีที่นี่ด้วยที่ลาดพร้าว
ค่ะ
41/1 ชื่อ SP Clinic นะคะแล้วก็หมอโตสุรสิทธิ์ก็ได้โรงพยาบาลบางมดนะคะเขาบอกอยากกำจัดขนน้องสาวให้เรียบเนียนและไม่คันทำยังไงครับพี่อ้วนใช้แอลกอฮอล์ได้ไหมคือถ้ามันคันเนี่ยแสดงว่ามันสกปรกค่ะมีโลนหรือเปล่าล่ะน้องตัวโลนเล็กๆฝังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะให้มันเรียบเนียนเนี่ยพี่บอกเลยว่าใช้กรรไกรซอยเอา
ค่ะ
ซอยให้มันบางลงนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปพะวักพะวงนะคะว่าขนบริเวณน้องสาวมันฟูเพราะว่าอะไรว่าขนบริเวณช่องคลอด ขนของผู้หญิงเนี่ยบริเวณน้องสาวเนี่ย
ค่ะ
ที่มันฟูขึ้นมาเนี่ยคือธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาว่า คนที่ว่าช่องคลอดเล็กๆรีบๆอ่ะขนมันจะฟูขึ้นเพื่อมันจะรับแรงกระแทกเวลาร่วมเพศ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันฟูก็แสดงว่าธรรมชาติสร้างมาให้พอดีกับตัวคุณแล้ว
ค่ะ
เราสังเกตดูผู้หญิงที่อูมใหญ่เต่งตึงอูมเยอะๆขนจะน้อยเพราะมันมี
ค่ะ
มันมีแคมสองข้างไว้กันกระแทกแล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจกับมันตรงนี้นะคะ
วันนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะ ติดตามรายการเป๊ะ Perfect Life ได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา 4:30 ถึง 6 โมงเย็นค่ะทางแชร์ทีวีนะคะ PSI ช่อง 72 DTV ช่อง 26 ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจากร้านฟิตจตุจักรนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนกลับมาติดตามพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ